ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Hytera นะครับสำนักงานใหญ่ครับซึ่งอยู่ที่เมืองเซินเจิ้นนะครับประเทศจีน และตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โชว์รูมของ Hytera นะครับซึ่งมีการแสดงในเรื่องของ Product อะไรต่างๆ แล้วก็โซลูชันต่างๆที่ Hytera มีนำเสนอให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยเพราะว่าผมมาอยู่ที่ headquarter แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างตามมากันเลยครับ นี้เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับ ภาพรวมของตัว บริษัทนะครับของ Hytera เองที่เราจะมีพูดถึงเรื่องของ เรียกว่าเป็น เป้าหมายนะครับในการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะครับวิทยุสื่อสารแล้วก็ระบบสื่อสารต่างๆเราก็จะพูดถึงเรื่องของการตอบสนองที่รวดเร็ว แล้วก็ทำให้บรรลุในเรื่องของภารกิจในการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของวิดีโอ presentation นะครับ ซึ่งเขาแสดงให้เห็นถึงโซลูชันต่างๆ ที่เรามีนำเสนอให้กับหน่วยงานต่างๆ ในกลุ่มที่เป็นการสื่อสารในเชิง Mission Critical ต่างๆ คือการสื่อสารที่มีความมีความสำคัญ พวก Public Safety นะครับ งานของตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่ต้องมีการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญในการปฏิบัติภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Product กันข้างในนี้มีส่วน Product เพียบเลย นะครับ ส่วนแรกนี้ต้องบอกว่าเป็น ในส่วนของ Narrow Band ก็คือวิทยุสื่อสารนะครับที่ใช้คลื่นความถี่นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นวอดำนะครับ แล้วก็จริงๆบ้านเราจะมีวอแดงด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนในเรื่องของตัวเครื่องเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่ากำลังเรียกว่าเป็น product ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมานะครับ สวยงามมาก นะครับ เป็นวิทยุสื่อสารขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้คือเป็นวิทยุสื่อสารนะ นะครับ เล็กมากนะครับ ก็ใช้เหน็บกับเสื้อแล้วก็ต่อ small talk ในการพูดคุยกันได้ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ สะดวกต่อการใช้งานจะเหมาะกับกลุ่มที่เป็นร้านอาหารหรือว่าการใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ ร้านค้าต่างๆเนี่ยอันนี้ตัวนี้สะดวกพกพาง่ายนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น ซีรีส์ที่เป็น S เอส วัน นะครับ เอส วัน ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ รวมถึง Product อื่นๆบางตัวเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่า ผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งเข้ามา ก็จะมีรุ่นเก่าๆเหมือนกันนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ เรียกได้ว่าการมา สำนักงานใหญ่ครั้งนี้เนี่ยก็คือจะได้เห็น Product ต่างๆ ที่หลากหลายนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นวิทยุสื่อสารอนาล็อกแล้วก็ ดี เอ็ม อาร์ ต่างๆนะครับ จะมีกลุ่มที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ มีการ มีตัวที่เป็น เอ เท็กซ์ กันระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็มี มากมายหลายตัวนะครับ รวมถึง H Series นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ ในกลุ่มที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ นะครับ มีให้ดูภาพรวมของ solution อ่าเมื่อกี้เป็น portable มันก็จะมีที่เป็น mobile ด้วยนะครับ mobile ต่างๆวิทยุสื่อสาร นะครับจะเป็น mobile station ที่ใส่เข้าไปใน box เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้ในการหิ้วไปทำภารกิจหรือว่า วางใน station ต่างๆได้นะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของ repeater นะครับมี repeater แบบ อยู่กับสถานที่ครับอยู่กับ station แล้วก็ มีแบบ compact นะครับพกพาได้นะครับ ทำ repeater ได้นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ ดี เอ็ม อาร์ นะครับ กลุ่มวิทยุสื่อสารประเภท ดี เอ็ม อาร์ อ่าอันนี้โอ้ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นกลุ่มที่ user ทั่วไปจะไม่ได้ใช้เพราะว่าอันนี้มันเป็น network นะครับของทางวิทยุเขานะครับก็จะเป็นพวก base station เป็นพวกเสา นะครับ outdoor นะครับอ่าก็จะจะมีส่ง ดี เอ็ม อาร์ อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นพวก ดี เอ็ม อาร์ trunking system นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานกันก็จะเป็นรู้จักกันในชื่อ ดี เอ็ม อาร์ เป็น tier สาม นะครับก็สามารถใช้ในรูปแบบที่เป็น trunking video ได้นะครับ ก็จะมีทั้งพวกที่เป็น base station ตัวตัว outdoor นะครับอ่า cube base station นะครับติดกับเสาได้เลย นะครับ แล้วก็มีหลากหลายเลยครับ ครับเรียกได้ว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับการใช้งานในเชิง ตัววิทยุสื่อสารนะครับ มี base หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสัญญาณด้วย นะครับมีเรื่องของตัวเสาสัญญาณต่างๆที่ใช้ติดนะครับได้นะครับ ซึ่ง Hytera นะครับก็ เรียกว่าเป็น เป็นเขาเรียกบริษัทพี่น้องนะครับอ่าเป็นเป็นบริษัทแม่ของ Sinclair นะครับที่ทำเสาสัญญาณนะครับ เราก็จะมีเสาสัญญาณคุณภาพสูงนะครับจาก Sinclair รวมอยู่ใน solution ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า งานไหนที่ต้องการเสาสัญญาณที่มีความเฉพาะเจาะจงเราก็สามารถที่จะนำเสนอแล้วก็ ปรับรูปแบบการใช้งานเพื่อเหมาะสมกับ solution ได้เช่นเดียวกัน มาฝั่งนี้อันนี้จะเป็น Tetra นะครับอ่าเป็น trunking radio นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายรุ่นมีทั้งที่เป็น mobile portable นะครับ มีสีแดงนี้จะเป็นตัวที่เป็นกันระเบิดนะครับ ก็คืออ่าเป็น เอ เทค นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามรูปแบบการใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็น Tetra นะครับ ก็จะเป็น trunking radio นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่ อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใช้งานในกลุ่มที่เป็นรถไฟนะครับ เป็นระบบเอ่อเหมือนเป็น Tetra เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นระบบที่บิวเข้าไปกับกลุ่มที่เป็น solution พวกรถไฟต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีการ customize ให้ เหมาะกับการใช้งานนะครับเฉพาะด้านมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นรถไฟส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่อง terminal เครื่องวิทยุที่เป็น handheld กับตัวที่เป็น mobile นะครับ ตรงนี้เป็นค่าอยู่ อันนี้เป็น base station ของทาง Tetra นะครับ ก็จะมีตัว base station นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น base station รุ่นใหม่นะครับ เป็น ไอ พี เอส ก็คือรวมทุกอย่างไว้ ขนาดเล็กลง ย่อจากตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆเหลือ เล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพยัง ใช้งานได้ดี แต่ว่าต้องบอกว่าแน่นอนมันย่อลงมาก็มีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของเขาเรียกว่าจำนวน carrier ที่รองรับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ carrier เยอะ ก็ตัวนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับการใช้งานนะครับ มีพวก accessory ต่างๆคางไมค์ แท่นชาร์จนะครับ ครับมีเยอะแยะเลย อันนี้ มอเตอร์ไซค์ครับ Hytera อันนี้อันนี้ Hytera ไม่ได้ผลิตนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับ เรามีการดีไซน์ให้เห็นว่า ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าเวลาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับ เราสามารถที่จะนำอุปกรณ์อะไรมาติดตั้งได้บ้างนะครับ จะมีพวกเมาส์ต่างๆที่ใช้ในการติดตั้งวิทยุแล้วก็พวกกล้อง นะครับ ที่สามารถที่จะติดตั้งได้ ต่อมาครับเป็น เรียกว่าเป็น Command Center นะครับเป็นศูนย์ ควบคุมสั่งการเป็นศูนย์บัญชาการนะครับ คือถ้าเป็นโซลูชันของวิทยุ แล้วก็ พวกวิทยุประเภทต่างๆแล้วกันนะครับ ทั้ง narrow band ทั้ง broadband เราจะมีส่วนที่เรียกว่า dispatcher อะไรต่างๆนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการทำงานของเจ้าหน้าที่ในสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะลิงก์เข้ากับ อุปกรณ์อื่นๆ หรือว่าข้อมูลอื่นๆของทาง ของของทาง ลูกค้าที่ต้องการ จะดึงข้อมูลมาอยู่บน Command Center ได้นะครับ เช่น อาจจะมีสภาพอากาศ อาจจะมีเรื่องของข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ใช้ในการควบคุมอาจจะเป็น Smart City อ่าพวกนี้ก็สามารถที่จะดูได้ว่าโอเคมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงไหนของของเมืองบ้าง มีกล้องวงจรปิดตรงไหน นะครับมีข้อมูลหลายอย่างที่เราสามารถที่จะ customize ได้ แล้วก็ดึงเอาระบบต่างๆมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ เพื่อให้เกิดการทำงานที่ เรียกว่า สอดคล้องประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แต่ว่าโดยหลักๆในโซลูชันของ Hytera เองเราก็จะมีซอฟต์แวร์อย่างพวก Dispatcher แล้วก็ระบบต่างๆที่ รองรับอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับ build เข้าไป เพื่อทำงานร่วมกับ ระบบอื่นๆหรือเซนเซอร์อื่นๆของ เมืองที่มี ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ เรียกว่าเป็น ชื่อเนี่ยคือ Convergent Communication Solution นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ Talk Radio นะครับ หรือว่าวิทยุใส่ซิม นะครับ ซึ่งก็ตัวนี้น่าจะพอเคยเห็นในบ้านเราอยู่แล้วล่ะนะครับ จะมีพวก วิทยุใส่ซิมตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่ใช้งานเราก็จะมีกลุ่มที่เป็นสกรีนขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นสมาร์ทโฟน แล้วก็มีปุ่ม push to talk ในการกดเพื่อพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะในเนื้อของการใช้งานกับร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่องค์กรสามารถใช้งานนะครับผนวกรวมอยู่ในเครื่องเดียวกันได้ โดยที่เราไม่ต้องหามือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนมาใช้งานร่วมด้วย นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของ เรียกว่าเป็นเครื่องวิทยุเนาะเครื่องวิทยุที่เป็นวอใส่ซิม นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีกลุ่มตัว mobile ด้วยตัว mobile ก็มีนะครับขนาดเล็กมากเล็กกว่ากลุ่มของพวก ดี เอ็ม อาร์ กับ Tetra เยอะเลยนะครับเพราะตัวมันจะบางมากเลยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการทำงาน เรียกว่าไม่ด้อยไปกว่ากันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิทยุใส่ซิมทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับเครือข่ายที่เราใช้งานนะครับว่าเครือข่ายของเราเนี่ยครอบคลุมขนาดไหนแล้วก็การสื่อสารเนี่ยมันวิ่งผ่านบรอดแบนด์เพราะฉะนั้นระยะทางในการสื่อสารเนี่ยกับเครือข่ายที่กว้างเนี่ยมันไม่จำกัดเลยมันแทบจะเรียกว่า ไปได้ข้ามประเทศนะครับข้ามประเทศขอแค่อินเทอร์เน็ตมันวิ่งไปถึงนะครับก็สามารถใช้งานได้ อ่ะตัวนี้หน้าตาเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับหน้าตาเหมือนตัว ดี เอ็ม อาร์ เลยแต่ตัวนี้จะเป็น บี เอ็น ร้อยนะครับเป็น gateway ก็คือข้างในนะครับ จะมีอุปกรณ์เหมือน mobile นี้สองตัวนะครับทำงานควบคู่กันนะครับเพื่อให้ เสียงจากวิทยุใส่ซิมนะครับสามารถที่จะทะลุหรือว่าเชื่อมโยงไปกับวิทยุที่เป็นวอดำนะครับหรือ ดี เอ็ม อาร์ ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น gateway ขนาดเล็กนะครับที่สามารถที่จะ เชื่อมระบบสองระบบเข้าด้วยกันได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็สะดวกนะครับเรียกว่า สะดวกการเชื่อม gateway ที่เป็น system เรียกเป็นระบบเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าข้อจำกัดก็คือในการใช้งานเนี่ยก็จะอยู่แค่ในวงแคบๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานใช้งานคู่สนทนาเรียกว่าคู่ กลุ่มสนทนาได้แค่คู่เดียว นะครับก็เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ที่ อาจจะต้องการความคล่องตัวในการโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อกี้ Talk นะครับ ดี เอ็ม อาร์ ไปแล้วตัวนี้ถัดมาจะเป็น Dual Mode ก็คือวิทยุเหล่านี้นะครับห้าตัวนี้สามารถที่จะทำงานได้ทั้งเป็นวิทยุใส่ซิม แล้วก็สามารถที่จะทำงานเป็นทั้งได้ทั้ง ดี เอ็ม อาร์ หรือ Trunk นะครับจะมีรุ่นที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรุ่นที่เป็น Trunk นะครับอยู่สองอันตรงนี้นะครับก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งคู่เลย นะครับ กรณีเครือข่ายของ cellular ล่ม นะครับก็ยังสามารถที่จะคุยกันสื่อสารกันได้ผ่าน ดี เอ็ม อาร์ ที่เป็น Direct Mode นะครับก็เรียกว่าเป็นวิทยุสื่อสารที่เป็นไฮบริดนะครับทำงานได้ทั้งสองระบบนะครับควบคู่กัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเรียกว่าเป็นเป็น Talk Solution นะครับ พี โอ ซี Solution ครับ ต่อมาครับอันนี้จะเป็น Body Worn นะครับ Body Worn กล้องติดตัวนะครับเจ้าหน้าที่เวลาปฏิบัติงานนะครับหรือว่าติดตัวพนักงานก็ได้นะครับก็จะมีทั้งรุ่นเล็กนะครับอันนี้น่าจะพอเคยเห็นกันแล้วนะครับมีรุ่นเล็กที่เป็นออฟไลน์ก็คือเน้นบันทึกอย่างเดียวแล้วก็มีรุ่นที่เป็นออนไลน์สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi สามจี สี่จี นะครับแล้วก็มีปุ่ม Push to Talk นะครับสามารถที่จะกดเพื่อพูดคุยกันเหมือนวิทยุได้ด้วยในขณะที่บันทึกนะครับก็จะสะดวกนะครับตอบโจทย์ในการใช้งานของการปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องการเก็บบันทึกหลักฐาน เวลาที่เราปฏิบัติหน้าที่ว่า เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ มีการพูดคุยกันยังไงเกิดข้อโต้แย้งอะไรต่างๆที่เหล่านี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก็บบันทึกหลักฐานที่ดีมาก นะครับเวลาเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีพวกแท่น docking สำหรับ เสียบกล้องนะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลนะครับมาเก็บไว้นะครับ เป็นโซลูชันที่ครบเลยคือไม่ได้มีแค่กล้อง แต่มีทั้ง ตัว docking station ที่โหลดข้อมูลนะครับ จริงๆมีส่วนของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ก็จะอยู่บนบนคลาวด์หรือบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็จะไปเก็บข้อมูลไว้บนนั้นอีกทีหนึ่ง นะครับ เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเก็บภาพบรรยากาศของโชว์รูมนะครับมาฝากโดย โดยสรุปให้เห็นว่าเอ๊ะทาง Hytera เนี่ยมีโซลูชันอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ มี สินค้าหรือว่าโซลูชันตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เอามาฝากอันนี้จากเซินเจิ้นประเทศจีนเลยนะครับฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ ดูโซลูชันที่ถูกใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ